กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณ ใครว่ามันไม่จริงบอกที
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ พี่มิกกี้นะคะได้แนะนำเพลงนี้เข้ามานั่นเองค่ะ พี่มิกกี้นะคะก็เป็น FC ของเมย์ที่อยู่ออสเตรเลียนั่นเองค่ะ เมย์เห็นข้อความของพี่มิกกี้นะคะ ตอนตี 2กว่าแล้วนั่นเองค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะเมย์นะคะได้ลงคลิปไปนั่นเองค่ะ เมย์ก็เลยยังไม่ได้นอนนะคะ ทางฝั่งเอเชียเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาลงคลิปใหม่นะคะ จะเป็นตอนกลางวันใช่ไหมคะ แต่ว่าอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ เวลาของเราก็ต่างกันเลยนะคะ เวลาเขาลงคลิปมาใหม่ๆนะคะ เมย์ก็ยังหลับปุ๋ยหลับปุ๋ยอยู่นั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็คือเพลงความเชื่อโบราณนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงใหม่เลยนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่นะคะทะลุ100 ล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เพลงนี้นะคะก็จะมีน้องเท่ห์ จำปาสักนะคะ featuring กับน้อง JaoGolf แล้วก็ featuring กับน้อง Jo Laotai นั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนั่นเองค่ะ แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจทำให้น้องๆนะคะผลิตผลงานใหม่ๆออกมาให้เราฟังนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของเมย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเมย์นะคะพูดอะไรผิดไปนะคะเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะลำธารสวยๆเย็นๆเลยค่ะ ว้าว นางเอกมิวสิกน่ารักมากๆเลยค่ะ
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคน
เสียงน้องเท่เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ
โบ ราณใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี ม เป็นแฟนพี่ไว น้องอายุเท่าไหร
พี่อายุ 41 แล้วนะ
มีใครในใจหรือยัง น่ารักน่าชัง เป็นแฟนกับพี่เอาไหม โลกนี้มันช่างวุ่นวายผู้คนล้มตายกันไปเป็นเบื่อ สังขารคนเราก็น่าเบื่อ แห้งเหี่ยวตามกาลเวลา แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี้ กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไว้
อ้ายบ่ได้มาตัว
มาแล้วนะคะ Jo Laotai
อ้ายบ่ได้มาหลอกเฒ่าจนหัวสิงอกสิมาหลอกน้องเฮ็ดอีหยังความเชื่อบูฮานเพิ่นกล่าวอยากสิเล่าความจริงให้ฟังถึงอายุเฮาสิห่างมันก็ต่างแค่เพียงตัวเลข
โบราณท่านว่าอย่างนั้นพ่อแม่ก็เชื่ออย่างนั้นกินเด็กเป็นอมตะกินคนแก่กว่าจะเป็นนิรันดร์จะชะลอความชราหนูเองก็จะไม่โรยลาจะน่ารักอยู่อย่างนี้ถ้าหนูกินพี่หนูจะมีอายุที่พี่ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เก่งเหมือนเทวดาไม่ได้มีเวทมนต์วิชาแก่แล้วก็ต้องชราสังขารเป็นอนิจจาเกิดแล้วก็ต้องโรยลาสักวันคงต้องลับลาลาลาเป็นผงธุลี
JaoGolf มาแล้วค่ะ แรปสุดยอดเลย วันนี้มาผมดำเลยนะคะ
แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี้ กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไว้
มาเป็นแฟนกับอ้ายเนาะน้องอย่าขัดอย่าขืนถ้าอยากอายุยืนฮีบมาให้ไวไว เจ้าเป็นเด็กเป็นเล็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เหมือนคำบูฮานกล่าวไว้
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กิน คนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ งั้นเราก็คงต้องกินกัน ให้เธอเป็นนิรันดร์ ให้ฉันเป็นอมตะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ เล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เด็กน้อยก็น่ารักมากๆเลยนั่นเองค่ะ ใส่ชุดแมวเหมือนกันเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงความเชื่อโบราณนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพราะมากๆเลยนะคะ เนื้อหามุ้งมิ้งฟุ้งฟิงมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากเป็นอมตะนะคะ ก็ให้กินเด็กนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากเป็นนิรันดร์ก็ให้กินคนที่แก่กว่านะคะ เมย์เนี่ยนะคะก็เป็นนิรันดร์ไปแล้วนะคะ เป็นอมตะไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเมย์แต่งงานไปแล้วนะคะนี่นะคะ แต่ว่าเรื่องอายุเรื่องตัวเลขนะคะ มันไม่สำคัญค่ะพอขอให้เรารักกันก็พอแล้วนะคะ ขอให้เราอยู่ด้วยกันและมีความสุขนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ทั้งนักร้องเองแล้วก็ดนตรีจังหวะทำนองนะคะ มีเสียงฆ้องเสียงระนาดเข้ามาด้วยนะคะ นักร้องเองก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดจนต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ น้องเท่เองนะคะ ก็เสียงเพราะเสียงหวานจับใจเลยนั่นเองค่ะ ส่วนน้อง Jo Laotai นะคะเขาก็ร้องเพลงสำเนียงลาวได้อย่างสุดยอดเช่นกัน เพราะไปอีกแบบนึงนะคะ ส่วน JaoGolf นะคะเขาก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ การแรปของเขาก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเขาก็ทำผมเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ทุกทีก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ส่วนนางเอก MV นะคะ ก็น่ารักสดใสมุ้งมิ้งมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็เลยหลงรักเลยนะคะนี่นะคะทุก นางเอก MV นะคะ ก็ใส่ชุดแมวน่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ ส่วนบรรยากาศการถ่ายทำนะคะเขาก็ถ่ายทำบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะ มีลำธารไหลเย็นเลยนะคะ มีเด็กๆเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาจะมีเหมือนรูปปั้นอะไรเป็นโบราณสถานที่ไหนสักที่หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นไม้แกะสลักหรือว่าเป็นรูปปั้นเนี่ยนะคะ ที่เขาเรียงกันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่แขวนนะคะ เป็นหวดหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจนะคะ เขาแขวนเหมือนกับการแขวนโคมแบบล้านนาของเราเลยนั่นเองค่ะ หรือว่าแขวนโคมแบบชาวเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ใครรู้ก็ช่วยแนะนำบอกเมย์ด้วยนะคะ เมย์จะได้รู้ค่ะเมย์ก็เรียกไม่ถูกนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนั่นเองค่ะ แล้วส่วนใครนะคะจะเป็นอมตะหรือเป็นนิรันดร์นะคะ ก็คอมเมนต์บอกเมย์ด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงใหม่นะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ จะเป็นกำลังใจทำให้น้องๆคะผลิตผลงานใหม่ๆออกมานั่นเองค่ะ เมย์ก็จะเอาไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ แล้วก็ใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนผลงานของเมย์นั่นเองค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้ด้วยนะคะ ที่คอยแนะนำบทเพลงมาให้เมย์ Reaction นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ เมย์ก็จะคอยพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงผลงานของเมย์ให้ดีมากๆขึ้นไปนั่นเองค่ะ ใครอยากให้เมย์นะคะ Reaction เพลงอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ เมย์ก็จะทยอย Reaction ให้นั่นเองค่ะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บายบาย โชคดี
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคน